เอิงเงยชะเอิงเงยอ่ะอันตัวค่ะแล้วมาท่องเที่ยวอ่ะท่องเที่ยวท่องเที่ยวใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่จ้า
เธอ <laughs> มาท่องเที่ยวค่ะ วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่ชุมชนบ้านแหลมไผ่ตาพุดโฮมสเตย์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี <laughs> นี่คุณพี่เก่งแล้ว บรรยากาศดีมาก แล้วช่วงนี้นะคะ เหมาะกับแบบจิตใจอันแจ่มใสของน้องนีนคนนี้ ร่างกายก็รู้สึกแข็งแรง เอ๊ะ คิดว่ามันเกิดจากอะไรนะ เราแบบเฮ้ยเราไปทำอะไรมานะทำไมถึงแบบรู้สึกดีขนาดนี้ แต่นินรู้แล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้มาท่องเที่ยว แล้วทานอาหารตามท่าเจ้าเรือนแน่ๆเลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ผักอันนี้อ้ายอย่าทำฉันอะไรเหรอ ผักตบอ้ายคุณพี่ ชดาชดาอุ๊ย ลืมบอกเลยค่ะไผ่ตาพุดโฮมสเตย์นะคะสำหรับใครที่มาที่นี่เนี่ยนินขอบอกเลยว่าจะได้เจอกับเรือนไทยที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสวยมากๆค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของอดีตนะคะ แล้วยังมีความอบอุ่นด้วยค่ะ ที่นินมาที่นี่ในวันนี้เนี่ยคือนินมาเพราะอาหารถิ่นค่ะ เขาบอกว่าเป็นต้นแบบอาหารตามท่าเจ้าเรือน โดยกรมการท่องเที่ยวค่ะ นั่นก็คือดิน น้ำ ลม และไฟค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็จะมีธาตุหลักประจำตัวไม่เหมือนกัน ซึ่งเขาเรียกกันว่าธาตุเจ้าเรือนนั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าจะมีเมนูอันไหนเด็ด เมนูอันไหนที่เหมาะตามท่าเจ้าเรือนของเรา ตามนินไปดูกันค่ะ กินกินกินดีกว่าไป แตนแตนตอนนี้นะคะนินพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่นี่ตรงนี้มีอาหารมีกระทะ และที่สำคัญมีแม่ครัวสุดสวยเจ้า สวัสดีเจ้า
แม่สมปองสวัสดีจ้า
แม่สมปองสวัสดีจ้านี่คือแม่สมปองนะคะ เป็นแม่ครัวของเราในวันนี้ และท่านพี่จ้าท่านพี่ยังอยู่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าอีก <laughs> นี่คือท่านพี่วีระนะคะ ก็จะมาช่วยให้ข้อมูลกับน้องนินเหมือนกัน
จ้ะ
โอเค มาที่อันแรกแม่จ๋าอันนี้เรากำลังจะทำเมนูอะไรกันจ๊ะ
แกงกล้วยดิบกับไก่จ้า
จ้ะ
เมนูสำหรับคนธาตุดินแกงกล้วยดิบกับไก่จ้ะ
จ้ะ จ้ะ
ธาตุดินนี้เหมาะกับคนทานอาหารประเภทไหนประมาณไหนคะ
อาหารจะต้องมีรสฝาด
อ๋อรสฝาด
แล้วก็จะต้องมีรสหวาน
หวาน
แล้วก็จะต้องมีรสมันตามมาอีกด้วย
อ๋อมีมันด้วยฝาดหวานมันแล้ว
ใช่จ้ะ จ้ะ
อย่าลืมเค็ม
เค็มอีกอย่างหนึ่งด้วย
สำหรับคนธาตุดินว้าย
โอ้โห
ทำไมแม่ร้อนแรงขนาดนี้จ๊ะนี่
แม่ยังมีไฟอยู่
อย่างอันนี้เราเลยใช้กล้วยเหรอคะ
จ้าอันนี้จะเป็นกล้วยดิบต้องเป็นกล้วยที่แก่ด้วยนะ
นี่
มีรสหวานที่พอดีพอดีจ้ะ
เขาบอกว่ารสฝาดเนี่ยยังจะช่วยเรื่องแบบระบบขับถ่ายช่วยเรื่องสมานแผล
จ้ะ จ้ะ
อย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นรสฝาดค่ะบอกก่อนนะคะว่าสำหรับคนธาตุดินคือคนที่เกิดช่วงตุลา
ตุลาพฤศจิกา
พฤศจิกาแล้วก็ธันวาคม
3 เดือน
3 เดือนค่ะ
3 เดือน
เมนูนี้เหมาะกับธาตุอะไรคะพี่วีระ
เป็นธาตุน้ำนะจ๊ะ
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำจ้ะ
ต้องเป็นอาหารแบบประมาณไหนรสไหนอะไรอย่างเงี้ยคะ
จะต้องไป รสขมแล้วก็รสเปรี้ยว จ้ะ
ต้องขมและเปรี้ยวเพราะฉะนั้นเมนูในวันนี้คือเมนูอะไรจ๊ะแม่
ใช่แล้วจ้ะ นี่จ้ะ
เมนูคือต้มยอดมะขามอ่อนกับปลา
ต้มยอดมะขามอ่อนกับปลา
ปลา ข่าก็จะมีรสขมนิดๆตะไคร้ก็ขมนิดๆใช่
รสขมก็จะช่วยเรื่องอาการไข้อาการแก้อักเสบ
จ้ะเป็นวัตถุดิบจากชุมชนทั้งนั้นเลย
อ๋ออันนี้เป็นวัตถุดิบจากชุมชนของที่นี่เลย
นะจ๊ะ ใช่ใช่ โดยเฉพาะปลาย่างนี่เป็นปลาย่างของชาวบ้านนะครับ ปลาม้าย่าง
อ๋อ
ซึ่งเป็น วัตถุดิบที่ขึ้นชื่อของบางปลาม้าสุพรรณบุรี และเป็นปลาที่หายาก
อย่างมะขามก็จะมีเปรี้ยวถูกไหมคะ
เนี่ย มีเปรี้ยวมีเปรี้ยวขมขมเปรี้ยวขมนิดๆ
เรามีทั้งเปรี้ยว และนี่ก็คือเมนูสำหรับคนธาตุน้ำค่ะ นะคะคือธาตุไหนคะ
เป็นธาตุ ลมจ้า
โอ้โหพูดมาก็รู้สึกเย็นเลย
จ้า
<laughs> ธาตุลมนะคะก็คือคนที่เกิดช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนานั่นเองแล้วรสชาติหรือว่าแบบต้องกินเมนูอะไรประมาณไหนคะ
จ้า จะต้องมีรสชาติที่ต้องเผ็ดร้อน
อ๋อเพราะว่าคนธาตุลมเขาบอกว่าท้องอืดบ่อยท้องเฟ้อคือลมในร่างกายเยอะแล้วอย่างอันนี้เรามีวัตถุดิบในเรื่องของความเผ็ดร้อนเรามีอะไรคะพี่วีระ
เผ็ดร้อน จ้ะ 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 วันนี้เรามีใบกะเพรา
อ๋อวิแปลว่าเมนูนี้คือเมนูอะไรจ๊ะแม่
ใบกะเพรา จ้ะ
ผัดกะเพราไข่เป็ดอินทรีค่ะ
ผัดกะเพราไข่เป็ดอินทรี
กะเพราไข่เป็ดอินทรีย์ ที่ชุมชนเรามี สมาชิกเนี่ยเลี้ยงเป็ดแล้วเป็นเป็ดที่ธรรมชาติจ้ะและส่วนกะเพราก็เป็นกะเพราแดงซึ่งเป็นของชุมชนของเราเหมือนกัน
อันดับแรกอะไรจ๊ะแม่
เราต้องตอกไข่ก่อน
ตอกไข่ก่อนอ่ะหนูช่วยหนูช่วย
ต่อไข่ โอเค
ว้าว
ไม่เราจะใช้ไฟอ่อน
เอ้ย ได้ค่ะ นี่ร้อนแรงมาเลยเหมือนสีเสื้อเลยนะคะ
อ๋อจ้ะ จ้ะ
<laughs> ธาตุไฟนี้เราจะต้องกินอาหารประมาณไหนคะพี่วีระ
ต้องจะเป็นอาหารประเภทต้องมีรสขม
อ๋อขม
แล้วก็รสเย็น
เย็น
แล้วก็รสจืดด้วย
อ๋อเพราะว่าเขาบอกว่าคนธาตุไฟเนี่ยจะแบบเหมือนมีร้อนในคือข้างในเขาร้อนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นต้องดับด้วยเย็นนี่เพราะฉะนั้นวันนี้เมนูธาตุไฟของเราณที่จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้คือเมนูอะไรจ๊ะแม่
อืม ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
ต้มจืดตำลึงค่ะ
ต้มจืดตำลึง
ตำลึง
ตำลึงเขามีฤทธิ์เย็นถูกไหมคะ
ใช่จ้ะ
ทานเข้าไปก็จะเย็นใจนะแม่เนาะ
อ่า
โอเคงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ทำกันเลยจ้ะ
นี่คือต้มจืดตำลึงสำหรับคนธาตุไฟค่ะและนี่ก็คือเมนูสุดท้ายสำหรับแม่สมปองแล้วก็พี่วีระนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปนั่งชิมกันค่ะเพราะตอนนี้นินหิวมากๆแล้วแต่ก่อนจะไปขอขอบคุณคุณแม่ครัวสุดสวยแม่สมปองนะคะแวะมาเจอแกได้นะจ๊ะส่วนตอนนี้ไปกันค่ะหิวมากๆแล้วไปค่ะพี่วีระไปกินข้าวกันค่ะ
อ่า
หิวไหมคะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริง
<laughs> แต่ก่อนที่จะไปชิมนะคะนินขอบอกทุกคนไปก่อนว่าการทานอาหารตามท่าเจ้าเรือน่ะมันทำให้สุขภาพดีจริงๆค่ะจะช่วยแบบปรับสมดุลในร่างกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนั่นเอง
จ้า
โอ้โห เรียกว่าคล่องคอ
<laughs>
นินขอบอกก่อนนะคะว่า ถ้าใครเนี่ยอยากตามนินมาแบบสุขภาพดีๆแบบนี้มาทานอาหารตามท่าเจ้าเรือนรสมือแม่แบบนี้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
มาได้ที่ไผ่ตาพุดโฮมสเตย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะและที่สำคัญนะคะไม่ว่าเราจะทานเยอะทานน้อยแค่ไหนอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะทุกคน
จ้ะ จ้ะ ขอปิดท้ายได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้เอาพร้อมๆกันเร็วชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า
ก็เที่ยวได้ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
มากันเยอะๆนะจ๊ะ